สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกม LINE Rangers นะครับผมในคลิปนี้นะครับ ผมก็จะมาเปิดกาชาตามล่าฮิกุราชิโทวะและเซซึนะด้วย ruby ทั้งหมด 3,000 ruby ครับ ซึ่ง ID นี้ก็เป็น ID ทางบ้านนะครับผมที่เอามาให้ผมเปิดนะครับ ก็ต้องขอบคุณเจ้าของ ID มากเลยนะ ที่ส่งมาให้ผมเปิดนะครับ ก็ ใครที่ให้ผมเปิดเนี่ย เตรียมใจเกลือไว้เลยนะครับ เพราะว่าเวลาโคจิเปิดเนี่ยมันจะเกลือมีโอกาสเกลือมากๆครับผมก็ขอให้เตรียมใจไว้นะครับ โอเค ในคลิปนี้ก็จะมาเปิดเนาะ เปิดตอนรีลีก PVP แล้วนะครับมันก็เหลือเวลาไม่ถึง 1 วันด้วยซ้ำนะ ก็เป็นการเปิดที่สุ่มเสี่ยงมากครับ ผมแนะนำให้เปิดแบบตอนมันมาใหม่ๆเนาะเพราะว่าหลายคนก็เปิดได้นะครับ แต่ไม่ใช่สำหรับผมนะสำหรับผมเนี่ยตอนผมเปิดใหม่ๆเนี่ยมันมักจะไม่ได้นะ น่าจะเป็นที่ดวงของ แต่ละคนแล้วก็จังหวะของเกมที่เอาของมาให้เราประมาณนี้ครับ โอเคเนาะ มา เดี๋ยวเราก็มาเปิดกันเลยดีกว่านะครับผม 3,000 รูบี้นะ เป็น ID ไก่บี้ของเจ้าของ ID นะครับ มา ก็เพิ่งกินข้าวมาอิ่มๆครับ เหมือนเดิมเลย คือกินข้าวเสร็จอัดคลิปนะครับผมมีหลายคลิปแหละนะ โอเค มาครับรอบนี้นะครับผม หลังจากที่ผมเปิด ID ตัวเองไปเนี่ยก็ไม่อยากจะพูดอ่ะคุณผู้ชมดูเอาแล้วกันนะครับผมไปดูในคลิปผมได้นะครับ ก็อยู่ในช่องผมนี่แหละนะครับผมว่าแต่ละ ID ของผมเนี่ยมันเปิดได้อะไรนะครับ เดี๋ยวเราก็มาดูใน ID นี้ดีกว่านะ ใน ID เจ้าของ ID นะครับว่า มันได้อะไรบ้าง ID ทางบ้าน <laughs> รอบแรกก็เป็นแบบนี้แล้วเลยครับผมเห็นไหม มันมีโอกาสออกยากมากเอาตรงๆนะครับผม คือขนาด ID สายฟรีผมอ่ะเปิดไป 3,000 รูบี้นะครับผม ไม่อยากจะพูดแหละไปดูในคลิปเอาแล้วกันนะ ไม่อยากจะ spoil นะครับเผื่อใครที่ยังไม่ได้ดูเนาะป้าวโคนี่ดังโงโอ้โห อันนี้เขาเปิดรัวๆดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บโอ้โห โอ้โห รอบสองยิ่งเกลือเข้าไปใหญ่นะครับผม โอเค เดี๋ยวขออีกรอบหนึ่งถ้ารอบหนึ่งไม่ได้ก็ขอรีหน้าหลักใหม่นะครับ มารอบนี้นะครับผมรอบที่ 3 แล้วนะ ก็จะมาเปิดกล่องการันตีด้วยนะ เปิดกล่องการันตีด้วย เพราะว่ามันแบบเปิด 7 รอบก็จะได้กล่องการันตีใช่ไหม ปึ๊บปึ๊บโอ้โห ตัวซ้ำๆเดิมๆครับ ก็อย่างที่บอกไปว่า 7 ดาวมันเกลื่อนกลาดมากครับผมก็ไม่รู้ว่าทางเกมจะเอาออกไปตอนไหนนะครับก็ต้องทำใจไว้นะครับว่า มีโอกาสได้ตัว 7 ดาวเนี่ยเยอะมากนะครับ โอเค ลองเลื่อนไปหาเซสนะดูนะครับ มา รอบนี้ ลุยไปเลยข้ามมาเลยปึ๊บปึ๊บปึ๊บโอ้โห7 ดาวเลยโอ้โห ดูดิโอ้โหไม่อยากจะพูดนะครับผมโอ้ทางเกมโอ้โหอันนี้ ID ทั้งบ้านนะเฮ้ยผมก็แบบอยากจะให้เจ้าของ ID ได้สักตัวหนึ่งหรือว่า2ตัว อึบอึบโอ้โหโอ้โหโอ้โหเกินอันนี้มันก็เกินไป นะครับ คือตู้เพิ่มโอกาสโทวะกับเซสนารอบนี้ ผมมองว่ามันออกยากกว่าตู้โอกาส ตู้เพิ่มโอกาสตอนแรกๆที่มันมานะ แปลกมากเลยนะครับเนี่ยมันไม่ได้เลยอ่ะดูดิโอ้โห เมอร์รี่นะครับผมตัวนี้มาคือฉิบหายจริงๆนะครับ โอ้โหตัวนี้ ไม่อยากจะพูดนะครับผมไม่อยากจะพูดนะฮะ มาฮิกุราชิโทวะหรือว่าเซสนะก็ได้ขอหน่อยเถอะ เอาตามตรงนะคืออยากจะได้ให้ทางบ้านด้วยโอ้โหโอ้โห เอ้ยได้แล้วเซสนะโอเคโอ้โหเซสนะร่าง ultra เลยนะครับผม ฝาแฝดคนน้องเซสนะมาแล้วนะ อีก900 ruby นะครับโอ้โห ยังดีที่ทางบ้านได้นะผมเนี่ยเปิดไปแล้วโอ้ไม่อยากจะพูดนะครับไปดูเอา ฮิกุราชิโทวะอยู่ไหนเนี่ยโอ้โห เรียบร้อยครับรอบนี้ก็เกลือนะครับผม รอบนี้ก็เกลือเหมือนกันโอเคเดี๋ยวขอออกไปด้านหลักก่อนนะครับต้องรี ถ้ามันได้ฮิกุราชิโทวะมาเนี่ยบอกเลยว่าสุดจัดนะไอดีนี้นะครับแต่ก็คงจะแบบต้องหาทีมหา Ranger ตัวอื่นมาเสริมทีมแล้วก็หาเกียร์มาใส่ด้วยโอ้โหเซสนะมาอีกแล้วอะไรเนี่ย what the 2 รอบแล้วนะครับได้2ตัวแล้วนะครับ โอ้ยบาอ้าวโหเดี๋ยวก่อนบ้าหรือเปล่าเนี่ยทางเกมบ้าหรือเปล่าคุณบ้าหรือเปล่าคุณบ้าไปแล้วนะแน่นะครับอะไรวะเนี่ยได้เซสนะมา3ตัว อะไรกันครับเนี่ย <laughs> โอเคเดี๋ยวเรามาดู อันนี้ผมเพิ่งเข้าไอดีมาแล้วมันก็เลยขึ้นแบบนี้เดี๋ยวเรามาเปิดในตู้ หีบ Ranger หีบสุ่ม Ranger 7ดาวนะครับเอ้ยหีบสุ่ม Ranger นะครับผม8ดาวนะครับก็7ครั้งก็ได้การันตีตามที่บอกไปนะครับ ยาฉะฮิเมะครับมา ขอฮิกุราชิโทวะนะครับผมหรือว่าเรียกสั้นๆว่าโทวะนั่นแหละ บ้าหรือเปล่าทางเกมให้เซตนะมา3ตัว คุณบ้าหรือเปล่านะฮะโอ้โห มา ขอฮิกุราชิโทวะนะครับผมเป็นไงเป็นกันเหรอเว้ยฮิกุราชิโอ้โหโมโรฮะนะครับผมตัวนี้ โอ้ยผมไม่มีดวงกับโทวะจริงๆเลยเนี่ยโอ้เรียบร้อยฮะ <laughs> ต้องขอโทษ ID ทางบ้านด้วยนะครับที่เปิดได้ประมาณนี้นะ โอ้โห ไม่ต่างอะไรกับ ID สายฟรีผมเลยว่ะคุณผู้ชม ID สายฟรีผมมันก็ไม่ต่างอะไรเลยอ่ะ ได้โมโลฮะมาคุณผู้ชมคิดเอาละกันนะโมโลฮะอะไรแบบนี้นะคุณผู้ชมเนี่ย ได้มา3ตัวเซสนะคิดเอาละกันนะ ทีจะได้ตัวดีก็ได้แบบนี้ ไม่อยากจะพูดเลยนะ เกินไปเกินไปทางเกมนะครับผมทางเกมก็เกินไปนะครับ ทำแบบนี้กับโคจิได้ยังไงนะครับผมขอโทษไอดีทางบ้านด้วยนะครับที่เปิดให้ได้แบบนี้นะดวงของโคจิมันมีแค่นี้จริงๆนะครับผม <laughs> ก็อย่างที่บอกไปนะว่าถ้าเกิดว่าใครให้ผมเปิดเนี่ยต้องเตรียมใจให้ดีว่ามันจะเกลือเนาะ <laughs> ไม่ได้ฮิกุราชิโทวะว่ะคุณผู้ชมเสียดายมากๆเลยนะครับ โอเคครับคุณผู้ชมเดี๋ยวผมก็จะมาเปิดหีบโบนัสแบบสุ่มใน Ranger Pass ใน ID เกลือเป็นการปิดท้ายคลิปแล้วกันเนาะ ก็ มีอยู่ทั้งหมด 9,999 แต้มนะครับผมก็เดี๋ยวจะมาเปิดรัวๆเลยแล้วกันเนาะก็ดองไว้ตั้งนานครับมาเปิดในคลิปนี้แล้วกัน ก็ต้องขอโทษ ID ทางบ้านด้วยนะครับที่เปิดให้ได้แค่ตัวด้าเซสนะนะครับผมให้ได้แค่ตัวเซสนะเนาะ ตัวฮิกุราชิโทวะเนี่ยก็เปิดไม่ได้นะครับต้องขออภัยจริงๆนะครับผมเพราะว่าดวงของโคจิมันก็ได้แค่นี้จริงๆเนี่ยเห็นไหมขนาดเปิดหีบโบนัสแบบสุ่มยังไม่ได้ตั๋วกาชาเลยนะครับ <laughs> เปิดรัวๆครับคุณผู้ชมเปิดรัวๆเลยเพราะว่า อยากจะได้พวกเพชรเอาไว้สะสมโอเคแล้วก็อยากจะได้ตั๋วกาชาเนี่ยมาหาแบบมาเป็นตัวมาเอามาเก็บสะสมนะครับตั๋วกาชาเนี่ย ให้มันได้เยอะๆเพื่อเอาไปสุ่มหาตัวละครที่เราต้องการเนาะ คัมภีร์โบราณก็เอามาได้นะครับเพราะว่าเอาไว้ สลับ option เนาะ แต่ว่าตั๋วกาชาไม่ออกเลยว่ะคุณผู้ชม ดูดิ ดูดวงโคจินะครับผมว่ามันเป็นแบบไหนนะตอนนี้นะ โอ้โห โอ้โหเรียบร้อยนะตั๋วกาชาไม่ออกเลยสักกระใบนะครับผม ไม่ออกเลยสักครั้งจะว่าได้นะครับโอเคเดี๋ยวขอไปที่ห้องทดลองก่อนนะครับตอนนี้ก็ พยายาม ผสมวัตถุดิบนะครับผมผสมวัสดุหรือว่าวัตถุดิบนั่นแหละนะครับในการ อัปเกรดฮิซุยเป็น P100 ร่างให้เฮ้ย โอ้โหผมมือลั่นคุณผู้ชมผมว่าเอ้าเดี๋ยวโอ้โห อะไรเนี่ยอยู่เฉยๆผมก็มือลั่นนะครับโอ้โห จบเลยฮะจบเลยโอเคช่างมันละกันนะครับ เรื่อง touch screen ของโทรศัพท์ผมมันไม่ค่อยดีอะนะครับผมคือมันต้องกดแรงๆประมาณเนี้ยนะฮะ <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะครับ ruby แค่นี้เองนะครับก็ต้อง ยังดีกว่าแบบ เสีย ruby ในการอย่างนี้เนาะแบบว่าเอาไปทำ ในสิ่งที่เราไม่ต้องการไม่จำเป็นนะครับอันนี้ก็ดีอยู่หรอกเพราะว่า เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมือลั่นแล้วมันก็อัปเกรดให้ตัวอื่นได้นะครับ อันนี้ก็ขาดแค่แร่มรกตเนาะ นี่ครับคือผมผสมพี่ซุยเดี๋ยว มือลั่นอีกแล้วนะครับขออภัยด้วยนะครับ นี่ ผสมพี่ซุยเป็นร่าง Ultra Max เนี่ยกี่ตัวแล้วเนี่ย ล่าสุดเนาะโอเค รู้สึกว่าจะได้ประมาณสัก12ตัวนะครับตอนนี้ ไม่รวมตัวนี้นะที่แบบผมผสมมาแล้วรวมเลยดีกว่า12ตัวครับขาดประมาณอีก9ตัวนะครับอีก9ตัวก็จะ ได้ฮิซุยเป็นร่าง Hyper Max แล้วนะครับ ก็ต้อง พยายามหาวัตถุดิบนะครับผมให้ได้มากที่สุดเนาะเพื่อจะเอามาเป็นตัว P100 นะครับผม โอเค ก็ จะว่ายังไงดีเปิดมาหลายรอบแล้วนะครับสำหรับความคิดเห็นของผมนะ คือมันออกยากจริงนะครับมันออกยากนะครับผมแต่ว่าถ้าเราได้มาทีมเราก็สบายครับผมแล้วก็มันจะเล่นได้ง่ายขึ้นนะเพราะว่า2ตัวนี้เนี่ย มีโอกาสติด meta แล้วก็เป็นตัวที่ combo โหดมากแล้วก็ตัวก็โหดด้วยนะครับผมคือใครไม่มีอ่ะลำบากแน่ๆถ้าเกิดว่าใครเนี่ยต้องการที่จะขึ้นเป็นหลีกสูงๆอ่ะคือต้องมี2ตัวนี้แน่ๆครับผมคือถ้าไม่มีเนี่ยคือแบบมีโอกาสขึ้นยากนะครับยกเว้นแค่ เราจะมีตัวแสงมืด max เยอะๆประมาณนั้น ไม่ต้องพึ่งตัว collabo เยอะๆก็ได้ถ้าเกิดว่ามีแสงมืด max แบบตัวเก่งเยอะๆอ่ะไม่ต้องพึ่งก็ได้ครับยังไงแสงมืดมันก็โกงอยู่แล้วนะโอเค ประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับผมเองก็มาเปิดกาชาตามล่าหาโทวะแล้วก็เซตนะแล้วก็มาเปิดหีบโบนัสแบบสุ่มแล้วกันนะครับผมใน Ranger Pass ของ ID 5 เนาะ ก็ <laughs> ไม่อยากจะพูดอะนะครับตั๋วกาชาไม่ออกเลยสักใบนะครับผมก็ต้องทำใจแหละนะครับของฟรีก็ไม่เป็นไรครับผมของฟรีเองนะฮะโอเคดีแล้วแหละที่มันแจกนะครับดีแล้วที่ทางเกมแจกเนาะ ประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับคลิปนี้นะครับโคจิก็มา ประมาณนี้นะครับผมเพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยดูความเกลือของโคจิว่าเป็นยังไงบ้างนะครับผมโอเค ขอบคุณคุณผู้ชมมากๆครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับทุกคนมาตเนมินนาบ๊ายบายครับผม